พลังเทพสลายวิญญาณ
แย่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไอ้จักรแร้
น้าจักรแจ๊
เฮ้ย ดับแน่ๆอีพี่บ้า ไอ้หัวแหลมนี่มันเป็นตัวอะไรกันแน่วะ
น้าจั๊กกะแจ๊กำลังจะสลาย
ฉันไม่ไหวแล้ว โอ้ย ฉันกำลังจะแตกดับ
เฮ้ย นายจะหายไปแล้ว
ข้าพเจ้าสร้อยอีพี่บ้าไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีวิญญาณร้ายมาอารักขายายแก้นั้นก็เหมือนลูกไก่ในกำมือ ท่านลองส่งคนไปกดดันเอาที่ดินมาได้เลย
ยายตื่นนี่มันจะเที่ยงแล้ว
เอาก็กูตื่นสาย
ยายหลับนานเหมือนตายนี่มนต์พระมาเตรียมจัดงานให้ยาย
โอ้โห ดีใจนักนะเย้ยมึงนี่ช่างบาปนะแช่งกูให้ตาย หายอีกแล้วนะมึง ทั้งปีเลย ดับแน่ๆอีพี่บ้า คงไม่บ้าหรอกข้าพเจ้าป้องกันตัว แต่ก็ดีเหมือนกันถือว่าตัดกำลังยายเท้ามาหาภัยนี้ไปได้หนึ่ง จากนี้คงง่ายขึ้น ไอ้หัวแหลมนี่มันเป็นตัวอะไรกันแน่วะ
น้าจั๊กกะแจ๊กำลังจะสลาย
ยายช่วยน้าด้วย
ไอ้ห่ามึงพูดง่ายกูจะช่วยยังไง
โอ้ย
เราต้องหาที่ให้น้าสิงสถิตก่อนไม่งั้นน้าจะสลายไป
วิ่งเลย
สิงในสักกระเบือในครัวกูก่อนได้ไหม
ไม่ได้ยายต้องเป็นสิ่งที่น้าเคยจำได้หมายรู้มีความผูกพันอยู่
ต้นไม้เหรอ แล้วจะพาไปยังไง
หาทางสิวะว่า
อะไรนะที่น้าผูกพัน
ฉันไม่ไหวแล้ว โอ้ย อ่อนระทวย
ถ้าทางจะจนแต้มแล้ว ลองเข้าไปอยู่ในสักกระเบือกูก่อนเป็นไรไปเชียวไม่ได้ค่อยว่ากันไหม
ยายดูผูกพันกับสักกระเบือเป็นพิเศษเลย
ทะลึ่งแล้วมึง
ฉันกำลังจะแตกดับ
เฮ้ย นายจะหายไปแล้ว
เออฉันนึกออกแล้วฉันจะไปเอามาเดี๋ยวนี้
อะไรของมันวะ
ยายถามผมแล้วผมจะไปถามใครล่ะทีเนี้ย
โอ้โห รุ่นเบอร์เรอเลยสักกระเบือกูหงอยไปเลยเจออันนี้เข้าไป
น้าเข้ามาอยู่ในนี้ก่อนนะ
แล้วน้าจั๊กกะแจ๊ะจะกลับมาเหมือนเดิมไหมเนี่ย อย่ามองมาทางกูโน่นทางโน่น
ถ้าหลังจากตะวันตกดินน้ายังไม่แตกดับก็รอด จะให้ชัวร์พรุ่งนี้ถึงจะให้คำตอบได้ เรามาช่วยกันส่งพลังชีวิตไปให้น้าจั๊กกะแจ๊ะกันเถอะ
ทำยังไงวะ
แค่ความรักความปรารถนาดีที่เรามีต่อน้าคิดถึงน้าในแง่ดี
ฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ย
ดูทรงแล้วคราวนี้น่าจะมีข่าวดีจริงๆ
ดูออกขนาดนั้นเลย
เอาเร็วๆเลย ไปทำอะไรมา รู้นะว่าอยากอวด
แม่ รู้ใจเกินไปนี่ไม่น่าคบเลยนะท่านคืองี้ ข้าพเจ้าสร้อยอีพี่บ้าไปเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือไม่น่าจะมีพิษส่ง ป้านชะนีคงจะวาดกลัวกันขี้หดตดหาย นักบวช ท่านลองส่งคนไปกดดันเอาที่ดินมาได้เลย
ถ้าแกยังยืนกรานเหมือนเดิมล่ะ
ไม่มีวิญญาณร้ายมาอารักขายายแก้นั้นก็เหมือนลูกไก่ในกำมือจะบีบก็คลายจะตายก็รอด
ขออีกทีท่าน
จะกีบเอ้ย
ทุ
จะบีบก็ตายจะคลายก็รอดแม่ยังตื่นเต้นไม่หาย
หายใจลึกๆท่านหายใจลึก
เอ้ย
ๆงั้นตอนสายๆอาตมาจะไปเจรจาอีกครั้ง หวังว่าคราวนี้คงจบงานได้นะ จะได้ไม่ต้องทำอะไรที่มันเป็นบาปเป็นกรรม
ป้าทอง อ้าวไอ้กำนันหน่วย ฉันเองไม่ใช่ใครที่หน่วย ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนมึงเป็นคนเมืองหน่วย ใช่แล้วยาย
อาตมวยก็
พอแล้ว
โยมทองสุขสบายดีไหม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงไม่กี่วันนี้มีแต่เรื่องแปลกๆ
อันที่จริงมันก็อยู่ที่ตัวโยมทองสุขเองนั่นแหละ
ได้เงินล้านไปใช้ชีวิตบั้นปลายแบบชิวๆ กับอยู่บนที่ดินตัวเองทำกินไม่ไหวแล้วมีแต่ความลำบากยากแค้น กูรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านกู พวกมึงเห็นว่ากูเป็นยายแก่จนๆคิดจะข่มเหงรังแกกันง่ายๆก็ได้ละ
ยาย ท่าทางจะงานเข้า
พวกมึงนี่รู้จักอีทองสุกน้อยไป
ใจเย็นๆอาตมามาดี แค่จะมาฟังคำตอบที่อาตมายื่นข้อเสนอไป
ไม่ขาย
โยมจะยึดมั่นถือมั่นไปทำไม ทุกสิ่งล้วนเป็นของนอกกาย
แล้วทำไมหลวงตาถึงอยากได้ที่ของคนอื่นล่ะ
ไอ้หนู นี่มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาคุยกัน
กล้าดียังไงมาข่มหลานกู ตอบคำถามเด็กไม่ได้ก็เอาอำนาจความเป็นผู้ใหญ่มาข่มไอ้น้อยมึงเคยเห็นพระร่วงไหมเดี๋ยวมึงจะได้เห็นเป็นบุญตา ถ้ายังไม่รีบไสหัวไปจากบ้านกู
วันนี้อาตมากลับวัดก่อนก็ได้ เมื่อโยมใจเย็นลงแล้ว ก็ลองคิดทบทวนดูอีกทีก็แล้วกัน อาตมาภาพขอลา
ถ้าทางแกจะไม่ขายให้เราแน่ๆเอาไงดีหลวงพ่อ
เรื่องการดำรงบวรพุทธศาสนาย่อมสำคัญกว่าทุกสิ่ง
สำคัญกว่าทุกสิ่งจริงๆเลยเหรอหลวงพ่อ ไอ้จักรแจมเป็นไงบ้างวะ
หนูไม่รู้หรอก
อ้าว
ต้องรอเวลาอย่างเดียว ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของน้าเขา พวกเราต้องการน้า น้าคงไม่ยอมจากไปง่ายๆหรอก หนูเชื่ออย่างนั้น
เฮ้ยนั่นเฮ้ย
ปลัดคิกเปลี่ยนสีได้เอง
มันเป็นความน่ากลัวผสมความอุบาทกูนี่ทำตัวไม่ถูกเลย
ยาย
เฮ้ย
นี่ฉันเอง
เย้น้ายังอยู่
มึงอย่าบอกกูนะว่ามึงจะต้องอยู่ในนี้ถาวร
ไม่หรอกยาย แค่7 วันฉันก็กลับมาเหมือนเดิมได้ ตอนนี้ฉันอ่อนแรงเหลือเกิน สู้แดดสู้ลมไม่ไหว ขอพักในจรวดน้อยดุนนี้ก่อน
ขนาดนี้ไม่เรียกน้อยแล้วแหละรีบกลับมาเร็วๆเรามีเรื่องต้องทำอีกเยอะ งานนี้ต้องมีทีมเวิร์กเว้ย ว่ายังไงนะ ยายแก่หัวแข้งนั้นยังดื้อดึงอยู่อีก น้อย แบบนี้คงจะเมตตาปราณีต่อไปไม่ได้แล้ว
จะทำยังไงดีท่าน
ยังคิดไม่ออก
เอา อาตมาพอจะเห็นจุดอ่อนของยายทองสุขอยู่
รีบบอกข้าพเจ้ามาบัดเดี๋ยวนี้
วันนี้อาตมาแค่เอ็ดหลานแกนิดเดียว แกโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ถึงกับจะสอยอาตมาลงจากแคร่ แกรักหลานแกมาก
และนี่คือจุดตายของยายแก่ เฮ้ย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 ปุถุชนหรือจะมาสู้ผู้มีอิทธิฤทธิ์ไม่เจียมจริงๆยายแก่ เฮ้ยเฮ้ยตอนหน้าจัดหนักจัดเต็มรับรอง
ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดโดดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนม อมลูกอมซะจนแก้มตุย ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ฮ่า ออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
<laughs> ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย